สวัสดีครับ วันนี้มีตัวใหม่ล่าสุดมาเสนอนะครับ เป็น Fox สองหนึ่งศูนย์ Pro Fender รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ ตัวนี้มีสีใหม่มาด้วยนะครับ มีสีส้มมาใหม่นะครับ พร้อมสติกเกอร์ลายใหม่ สีส้มแล้วก็สีแดงนะครับผม แล้วก็มีสีเทาลัมโบนะครับ ตัวรุ่นใหม่มีอะไรมาใหม่นะมั่งนะครับ ตัวนี้ก็มีตัว Fender ขึ้นมาด้านข้างนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ กันน้ำกันโคลนกันกระเด็นได้นะครับ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จะทำให้รถดูใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็สามารถกันโคลนกันอะไรได้นะครับ ตัว Fox Pro Fender สองหนึ่งศูนย์ นะครับ มีไฟหน้าเป็นสีฟ้าแล้วมี LED ข้างๆนะครับ มีทั้ง Daylight ด้วยนะครับ มีไฟสูงไฟต่ำระบบช่วงล่างยังเป็นปีกนกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถอัดจระบีได้นะครับ ทำให้อายุการใช้งานคงทนยาวนาน แล้วด้านหน้านี้มีช่องสามารถใส่วินลากจูงได้นะครับ จะมีออปชันเป็น ยู เอส บี นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ ด้านนี้จะเป็นเรือนไมล์นะครับ เป็นจอ LED สีฟ้านะครับ อันนี้เป็นด้านสวิตช์สตาร์ทแต่นะครับ แล้วก็มี off run ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูงนะครับ ด้านขวาจะเป็นคันเร่งแบบนิ้วกดนะครับ แล้วก็มีตัว parking brake ดูไฟท้ายนะครับ เป็น LED ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ด้านหลังจะมีตัวพนักพิงของเบาะคนซ้อนด้วยนะครับ ตัวเครื่องยนต์จะเป็นมี balancer ด้วยนะครับ ทำให้ไม่สั่นนะครับ คือตัวของโครงก็จะมีตัว balancer โครงอยู่ด้านในด้วยนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นคาบูนะครับผม แล้วก็มีตัวท่อระบายน้ำมัน สังเกตแท่นเครื่องได้ครับ จะเป็นแท่นเครื่องที่มีตัวแรงรองรับแรงกระแทกนะครับ ทำให้นิ่ม ช่วงล่างด้านหลังเป็นเพลาใหญ่แข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวหัวบอลไว้ลากจูงได้นะครับ ด้านหลังเป็นตัวดิสเบรกนะครับ สามารถเบรกได้อย่างมั่นใจ ก็จบไปแล้วนะครับตัว Fox Pro Fender สองหนึ่งศูนย์ สองศูนย์สองห้า นะครับ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ มีสีใหม่นะครับ มีสีส้ม สีแดง แล้วก็สีเทาลัมโบลายสติกเกอร์ใหม่เลยนะครับ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ